จากเรื่องของวาฬบรูด้านะคะมาต่อกันที่ความน่ารักของลูกฮิปโปแคระค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ได้ประกาศรางวัลตั้งชื่อแล้วด้วยค่ะ โดยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เผยว่า หลังจากที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้สมาชิกใหม่เป็นลูกฮิปโปโปเตมัสแคระจำนวน1ตัวเพศเมีย แล้วก็ได้เปิดให้ประชาชนได้สัมผัสความน่ารักไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังจัดให้มีกิจกรรมพิเศษให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันโหวตชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสแคระมี 3 ชื่อนะคะ ก็คือชื่อหมูเด้ง หมูแดง และหมูสับ โดยได้เปิดให้โหวตผ่านทาง Facebook แล้วสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นก็จะมีการให้รางวัลนะคะ เป็นกางเกงกะปิปลาร้าจำนวน 10 รางวัล ตุ๊กตากะปิปลาร้าครบรอบ 46 ปี 3 รางวัล แล้วก็ปรากฏว่ามีเด็กๆ และก็เยาวชนเนี่ยค่ะเข้าร่วมโหวตมากถึง 20,000 โหวตเลยทีเดียว ซึ่งนายณรงค์วิทย์เผยว่าชื่อที่ถูกโหวตมากที่สุดก็คือชื่อหมูเด้ง ซึ่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ได้สุ่มเลือกผู้ที่เข้าร่วมสนุกโหวตชื่อใน 10 รางวัลนะคะ ได้กางเกงกะปิปลาร้า และผู้ร่วมสนุกโหวตลูกฮิปโปโปเตมัสแคระได้รางวัลตุ๊กตากะปิปลาร้าครบรอบ 46 ปี 3 รางวัลสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ สามารถไปตรวจสอบรายชื่อได้ที่แฟนเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ